สถานการณ์ในสมรภูมิยูเครนช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา กลายเป็นประเด็นที่ทำให้สื่อตะวันตกหลายแห่งต้องออกมาพูดถึงอย่างตรงไปตรงมา แม้ข้อมูลบางอย่างยังไม่ได้รับการยืนยันจากภาครัฐอย่างเป็นทางการ แต่รายงานจากสื่อยุโรปบางสำนักสะท้อนภาพความตึงเครียดที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องกำลังพลที่ดูเหมือนจะถูกกดดันหนักขึ้นในหลายแนวรบ นักข่าวที่เคยลงพื้นที่ระบุว่าหน่วยรบบางแห่งมีจำนวนทหารปฏิบัติการจริง ต่ำกว่าที่ระบุในเอกสารมาก และหลายพื้นที่แทบไม่มีการสับเปลี่ยนกำลังเหมือนช่วงก่อนหน้า นอกจากนี้ยังมีการประเมินว่ายูเครนอาจสูญเสียพื้นที่บางส่วนในแนวรบตะวันออก แม้ตัวเลขที่สื่อบางแห่งรายงาน เช่น 900 ตารางกิโลเมตร จะยังไม่ถูกยืนยันจากนาโตหรือรัฐบาลยูเครนก็ตาม แต่ก็ทำให้ภาพรวมของสถานการณ์ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดว่า มีความท้าทายมากขึ้น ทั้งในแง่จำนวนกำลังพลที่อาจไม่เพียงพอ และแรงกดดันจากการรุกคืบของรัสเซียในหลายจุด สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญบางรายมองว่า ยูเครนกำลังเผชิญโจทย์ที่ยากที่สุดตั้งแต่เริ่มสงคราม ไม่ใช่แค่เรื่องยุทโธปกรณ์ แต่อยู่ที่คนซึ่งเป็นทรัพยากรที่ไม่สามารถทดแทนได้ง่าย และเป็นหัวใจของสนามรบทุกแห่ง สถานการณ์จึงยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะทุกความเคลื่อนไหวอาจส่งผลต่อสมดุลของสงครามในอนาคต และถ้าคุณอยากติดตามข่าวต่างประเทศแบบเข้าใจง่าย กระชับ และทันสถานการณ์ อย่าลืมกดติดตามทั่วโลก Today Podcast เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นสำคัญจากทั่วโลกครับ เรื่องที่กำลังทำให้กรุงบรัสเซลส์ปั่นป่วนที่สุดในรอบหลายปี ไม่ได้มาจากการเมืองภายในเบลเยียม แต่เกิดขึ้นเพราะความเห็นต่างระหว่างเบลเยียมกับสถาบันกลางของสหภาพยุโรปเอง จุดเริ่มต้นมาจากแผนของคณะกรรมาธิการยุโรปที่ต้องการพิจารณาใช้ทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัด ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลกว่า 140,000 ล้านยูโร ไปสนับสนุนยูเครน แต่ปัญหาคือทรัพย์สินก้อนใหญ่เหล่านี้ถูกเก็บไว้ในระบบของยูโรเคลียร์ที่มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเบลเยียม เบลเยียมจึงกังวลว่าหาก EU ดำเนินการโดยไม่จัดวางกรอบกฎหมายระหว่างประเทศให้ชัดเจน อาจทำให้ประเทศต้องเผชิญความเสี่ยงทางกฎหมายโดยตรง เพราะสุดท้ายแล้วเบลเยียมคือประเทศเจ้าภาพของระบบรับฝากทรัพย์สินนี้ รัฐบาลเบลเยียมจึงออกมาระบุว่า หากกระบวนการไม่เป็นไปตามหลักสากล อาจจำเป็นต้องใช้ช่องทางทางกฎหมายเพื่อปกป้องตนเอง แต่ต้องย้ำว่า ยังไม่มีการฟ้องร้องใดๆเกิดขึ้นจริง ขณะเดียวกันยูโรเคลียร์ก็ออกมาระบุอย่างตรงไปตรงมาว่า หากมีแรงกดดันให้ถ่ายโอนทรัพย์สินโดยไม่มีกฎหมายรองรับ ก็อาจต้องพิจารณาดำเนินการปกป้องสิทธิ์ขององค์กรเช่นกัน การแสดงท่าทีครั้งนี้สร้างแรงกระเพื่อมหนักในตลาดการเงิน เพราะกองทุนใหญ่จากตะวันออกกลางและเอเชีย ซึ่งมีทรัพย์สินจำนวนมากในยุโรป แสดงความกังวลว่าหาก EU เริ่มแตะทรัพย์สินของรัฐอธิปไตยหนึ่งประเทศ อาจกลายเป็นแบบอย่างที่กระทบต่อเสถียรภาพในอนาคต สถานการณ์นี้ไม่ใช่แค่ข้อถกเถียงด้านกฎหมาย แต่สะท้อนให้เห็นรอยร้าวเชิงโครงสร้างในสหภาพยุโรปเอง ว่าผลประโยชน์ของแต่ละประเทศสมาชิกไม่เหมือนกันเสมอไป และปัญหานี้อาจเป็นสัญญาณของความท้าทายครั้งใหญ่ในระบบการเงินยุโรปช่วงต่อไป ในขณะที่เบลเยียมและคณะกรรมาธิการยุโรปกำลังถกเถียงกันเรื่องทรัพย์สินรัสเซีย อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันคือ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติในยุโรปที่เริ่มสั่นคลอนตามกระแสข่าวนี้โดยตรง นักวิเคราะห์หลายรายชี้ว่า หากเกิดการดำเนินนโยบายที่ทำให้นักลงทุนรู้สึกว่า เงินทุนของพวกเขาอาจถูกแตะต้องได้ง่ายขึ้น ก็อาจทำให้เกิด กระแส ถอนทุนจากยุโรปในระดับที่สร้างแรงกระเพื่อมต่อระบบการเงิน แม้ปัจจุบันยังไม่มีการถอนทุนขนาดใหญ่เกิดขึ้นจริง แต่กองทุนความมั่งคั่งจากตะวันออกกลางและเอเชีย Wish ถือครองสินทรัพย์มูลค่าหลายแสนล้านยูโรในยุโรปออกแถลงเตือนอย่างชัดเจนว่า การแตะต้องทรัพย์สินของรัฐอธิปไตยอาจกระทบหลักการพื้นฐานของระบบการเงินระหว่างประเทศ ท่าทีนี้เองทำให้ตลาดเริ่มตื่นตัว เพราะถ้าการถอนทุนเกิดขึ้นแม้เพียง 10-15% ก็อาจสร้างแรงกดดันต่อสถาบันการเงินบางแห่งที่ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่หลังวิกฤตโควิด-19 อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็ย้ำว่าเราไม่ควรมองสถานการณ์นี้เป็น วิกฤตการเงินแบบปี 2008 เพราะยังไม่มีสัญญาณของการล้มสถาบันการเงินหรือปัญหาสภาพคล่องรุนแรงในปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือสัญญาณเตือน มากกว่าการระเบิดของปัญหา แต่สัญญาณนี้มีความหมายสำคัญ เพราะสะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศ สมาชิก EU เองสามารถส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจได้เร็วและแรงกว่าที่คาด เมื่อโครงสร้างของ EU ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นและความเป็นเอกภาพ การกระทบเพียงจุดเดียวก็สามารถสั่นไปถึงทั้งระบบได้ นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่ยุโรปต้องบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบที่สุดช่วงหนึ่งในรอบหลายปี สถานการณ์ในเอเชียแปซิฟิกช่วงนี้ร้อนแรงไม่แพ้สมรภูมิอื่นของโลก เพราะประเด็นไต้หวันกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งญี่ปุ่น จีน และสหรัฐให้ความสำคัญสูงสุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา จุดที่ทำให้โลกจับตามากที่สุดคือท่าทีล่าสุดของรัฐบาลญี่ปุ่นที่ออกมาระบุว่าไต้หวันมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ต่อความมั่นคงของญี่ปุ่นเอง ซึ่งหมายความว่าหากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ ญี่ปุ่นจะได้รับผลกระทบด้านเส้นทางพลังงาน การเดินเรือ และห่วงโซ่อุตสาหกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากคำประกาศดังกล่าว จีนได้ตอบโต้ด้วยถ้อยแถลงที่ค่อนข้างแข็ง ซึ่งเป็นท่าทีที่สะท้อนความกังวลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของญี่ปุ่นในภูมิภาค แม้บางข้อความรุนแรงที่สื่อบางแห่งรายงาน ไม่ได้เป็นถ้อยคำอย่างเป็นทางการของรัฐบาลจีน แต่ก็เพียงพอที่จะกระตุ้นความรู้สึกของสาธารณชนญี่ปุ่นจนเกิดกระแสชาตินิยมเพิ่มขึ้น ทันทีที่ความตึงเครียดเริ่มขยายตัว สหรัฐอเมริกาก็ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจน โดยยืนยันการสนับสนุนญี่ปุ่นตามกรอบสนธิสัญญาความมั่นคงระหว่างทั้งสองประเทศ ท่าทีนี้ทำให้ความขัดแย้งในภูมิภาคไม่ได้จำกัดอยู่เพียงสองประเทศ แต่กลายเป็นสามเหลี่ยมมหาอำนาจที่มีผลต่อเสถียรภาพทั้งภูมิภาค แม้จะยังห่างไกลจากการปะทะทางทหารโดยตรง แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าบริเวณช่องแคบไต้หวันและหมู่เกาะริวกิวเป็นพื้นที่ที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจนำไปสู่ความตึงเครียดระดับที่ควบคุมได้ยาก เพราะทั้งสองฝ่ายส่งเรือรบและเครื่องบินลาดตระเวนเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง สถานการณ์นี้จึงเป็นอีกสมรภูมิสำคัญที่โลกต้องจับตา เพราะอาจมีผลต่อดุลอำนาจในเอเชียตะวันออก และความมั่นคงของห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก ขณะที่ยุโรปกำลังพยายามลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย หลังเกิดสงครามยูเครน รัสเซียกลับเลือกเดินเกมที่หลายคนไม่คาดคิด นั่นคือการหมุนทิศพลังงานครั้งใหญ่จากยุโรปไปสู่เอเชียอย่างเป็นระบบ และสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังเปลี่ยนโฉมแผนที่พลังงานโลกอย่างเงียบ แต่ทรงพลังอย่างมาก รัสเซียเริ่มเร่งการผลิต LNG และเปิดเส้นทางเดินเรือใหม่ในอาร์กติก ซึ่งช่วยลดเวลาในการขนส่งไปยังเอเชียได้อย่างมีนัยสำคัญ ทำให้ตลาดเอเชียตั้งแต่จีน อินเดีย ปากีสถาน ไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลายเป็นปลายทางหลักของพลังงานรัสเซียแทนยุโรป ทั้งยังมีการทำสัญญาระยะยาวกับหลายประเทศในภูมิภาค ส่งผลให้ยอดส่งออกพลังงานไปเอเชียเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ตามตัวเลขของตลาดพลังงานระหว่างประเทศ ในทางกลับกัน แม้ยุโรปจะประกาศลดการนำเข้าพลังงานจากรัสเซีย แต่ความต้องการพลังงานราคาถูกในตลาด จึงทำให้หลายประเทศยังพึ่งพา LNG ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัสเซียผ่านตัวกลาง หรือการเปลี่ยนฉลาก ซึ่งกลายเป็นสถานการณ์ที่นักวิเคราะห์เรียกว่าพาราด็อกซ์ด้านพลังงาน เพราะแม้นโยบายจะมุ่งลดการพึ่งพา แต่ระบบตลาดกลับทำให้ยุโรปยังต้องจ่ายเงินซื้อพลังงานในราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้สะท้อนแค่การปรับตัวของรัสเซียเท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นถึงความเปราะบางของโครงสร้างพลังงานยุโรปที่พึ่งพาการนำเข้าจำนวนมาก เมื่อราคาเพิ่มขึ้น ต้นทุนอุตสาหกรรมยุโรปก็ถูกกดดันตามไปด้วย โดยเฉพาะเยอรมนีและอิตาลีที่พลังงานเป็นหัวใจหลักของภาคการผลิต การเปลี่ยนแกนพลังงานครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ผลจากการคว่ำบาตร แต่เป็นการเคลื่อนย้ายศูนย์ถ่วงพลังงานโลก ที่อาจส่งผลระยะยาวต่อการแข่งขันทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ในอนาคต เมื่อมองภาพรวมเหตุการณ์ทั่วโลกในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดรัสเซียจึงดูเหมือนได้พื้นที่ทางยุทธศาสตร์มากขึ้น ทั้งที่เผชิญมาตรการคว่ำบาตรจากตะวันตกจำนวนมาก คำตอบไม่ได้อยู่แค่ในสมรภูมิยูเครน แต่อยู่ในจังหวะของวิกฤตหลายจุดทั่วโลกที่เกิดขึ้นพร้อมกัน และทำให้ความสนใจของชาติตะวันตกถูกแบ่งออกไป นักวิเคราะห์จำนวนหนึ่งมองว่ารัสเซียกำลังใช้ความซับซ้อนของสถานการณ์โลก เป็นตัวช่วยทางยุทธศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันในยุโรปจากปัญหาภายในสหภาพยุโรปเอง ความตึงเครียดในเอเชียแปซิฟิกระหว่างจีน ญี่ปุ่น สหรัฐ หรือการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานที่รัสเซียปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ปัจจัยทั้งหมดนี้ทำให้รัสเซียมีพื้นที่ในการขยับตัวมากขึ้น ทั้งในด้านการทูต เศรษฐกิจ และการค้าในภูมิภาคเอเชีย ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อยุโรปต้องจัดการกับปัญหาของตนเอง ทั้งเรื่องสภาพคล่อง การเมืองภายในและพลังงาน การสนับสนุนยูเครนในระดับเดิมจึงยิ่งทำได้ยากขึ้น ในขณะเดียวกัน รัสเซียกลับสร้างความร่วมมือกับหลายประเทศในเอเชียได้แน่นแฟ้นขึ้น ทั้งจีน อินเดีย และกลุ่มเอเชียกลาง ซึ่งช่วยลดผลกระทบจากคว่ำบาตร การเปลี่ยนศูนย์ถ่วงพลังงานออกจากยุโรปไปสู่เอเชีย ก็ยิ่งทำให้รัสเซียมีอำนาจต่อรองมากขึ้นอีกขั้น เพราะตลาดเอเชียกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ต่างจากยุโรปที่ต้นทุนพลังงานสูงขึ้น และแข่งขันได้ยากขึ้นในหลายอุตสาหกรรม ทั้งหมดนี้ทำให้รัสเซียถูกมองว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่กำหนดจังหวะเกมในหลายสมรภูมิ แม้ไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งในทุกด้าน แต่เพราะการจัดวางยุทธศาสตร์ในช่วงที่โลกกำลังเผชิญหลายวิกฤตพร้อมกัน